ตำรากล่าวไว้ว่าอาตาปีเพียนให้กลั่นกล้าอดขานทีเดียวเพียนไม่ย่อไม่ท่อไม่ถอยทีเดียวเป็นเป็นตายเป็นตายทีเดียวเพียงกันจริงๆต้องประกอบต้องใช้ความเพียรจะจงต้องใช้ก็กอความเพียรประกอบด้วยองค์สีทีเดียวประกอบด้วยองค์สีน่ะอะไรบ้างเนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดจะแห่เหือดหมดไปไม่ไหว เนือกระดูกเือแต่กระดูกหนังทั้งมันไม่ละละใจต้องจดอยู่ทีเดียวในกายเวทนาจิตธรรมนั้นไม่เคลื่อนละกายจะต้องจดอยู่ทีเดียวไม่ปล่อยกันละฝันไม่กลับกันละฝันกันเรื่อยไม่จะกลับมาก็เล็กน้อยล้ะฝันมันอีกฝันไม่เลิกกันละให้ํำนานทีเดียวนั่งฝันนอนฝันนั่งก็ฝันได้นอนกับฝันได้เดินกับฝันได้ยืนกัฝันได้ขี่เยียวฝันได้ขีเดียวถึงก็เรียกว่าตาตาปี ยัยงเรื่องเรากออย่างนี้สมปะชานโนสติมารู้อยู่เสมอไม่เผลอเผลอไม่ได้เผลอหายเสียเอาด้ใหม่ๆแล้วถ้าเป็นใหม่ๆเห็นใหม่ๆเผลอไม่ได้หายเสียไม่เผลอกันทีเดียวไม่วางโซระเอาใจใส่เอาใจไปจดอื่นจดจิตกายายเวทนาจิตธรรมในกายอยู่นะในการจดจิตกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมสี่อย่างนั้นจดได้ทีจดตรงไหนน่ะที่จดเขามีที่ต่างของใจเขามีที่จดเขามี แต่ว่าทินสี่อย่างนั่นจะดูเวลาได้เห็นเวลานั้นเหมือนกายมนุษย์นีดด่ภาว่ามีความเห็นแล้วก็ก็ะจะเห็นปรากฏแต่นี่ไม่มีความเห็นมีแต่ความรู้กายของตัวเห็นอยู่เสมอเว,นอว,วอทนาของตัวก็รู้สึกอยู่เสมอจิตของตัวก็รู้สึกอยู่เสมอจะคิดอะไรทำของตัวก็รู้อยู่เสมอความดีวความไมดีของตัวม่มีมันมีชั่วมนันเจ้อปนมนุษย์รู้ใ้ตรงนี้ส่วนกายมนุษย์ละเอียดเห็น,เห,นเห็นปรากฏเมื่อเห็นปรากฏดังนี้แล้วก็น,นี่แหละความจริงในพุทธศาสนา รู้จักเท่านี้แหละแล้วก็มารู้จักเท่านี้แล้วก็จะรู้จักวพ่อนในเพียง,งกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรมนะรมในธรรมนีนนนน้นั้นเพยงเท่านั้นนะยังมีอีกหลายชั้นนับชั้นไม่ถ้วนอีกชั้นหนึ่งแล้วนะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งตายในกายนั้นเขาเรียกว่าฝันในฝันยังไงล่ะฝันในฝันไอ้กายไรไอ้กายที่ฝันน่ะไปทําการงานเหนื่อยเข้าไปไปแสดงฝันเต็มมาเต็มเต็มเกรมของการฝันเข้า เหนื่อยเข้าไปนอนหลับครับนอนหลับฝันเข้าอีกเนี่ยกายฝันก็ฝันเข้าอีกฉะนี้นี่เขาเรียกว่าฝันในฝันฝันในฝันเป็นยังไงล่ะต้องออกไปอีกกายหนึ่งสิออกไปอีกกายก็เป็นกายทิพย์อันนี้เป็นกายทิพย์นี่ออกไปอีกกายไปกายทิพย์กายทิพย์พเห็นตัวอีกนั่นแหละเหมือนกับกายมนุษย์ที่ฝันนั่นแหละแบบเดียวกันไม่ไม่เปลี่ยนไม่แปลงอะไรกันหน้าตาเขาก็จบคันชองมาส่องเราหน้าส่องเราหน้าแล้วเอามาเทียบกันดูปะระจําได้ทีเดียวนี่คนเดียวกันไม่ถึง มันจะแยกจะมันจะแยกจากคนิพพานคนเดียวกันมนรู้จักเช่นนะั้นะเห็นกายในกายเนี่ยเห็นกายในกายที่สามเข้าไปแล้วเจดีสองแล้วเวทน,น,นาเวทนาเวทนาเวทนาก็แบบเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนแล้วถามว่าเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนที่เห็นนะอยู่กลางกายกายที่ฝันในฝันนั่นแหละกายที่สามนั่นแหละอยู่กลางกายนั่นแหละเวทนาจิตในจิตจิตก็อยู่ในกลางเวทนานั่นแหละ ทำในทมก็ยุคลางจิตนั่นแหละทำในทมนะ่ะมันจะอยู่ที่ไหนดอกเป็นดวงเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ปริทินนิทท่าๆกันนี่เหมือนฝันในฝันตัวจริงอย่างนี้ไม่ใช่คล้ายเคลื่อนที่วัดปาักน้ําดําเนินปฏิบัติทำไมได้เอาเครื่องอื่นมาเหลวไหลพ้นก็ไปตัวจริงในตัวอย่างนี้มีก็ไปสองกายแล้วนะไปสามกายแกลยฝันในฝันแหลวได้เท่านี้ก็พอแล้วนี่ แต่ทงนี้ก็พอเอาเป็นตัวอย่างแล้วะทีนี้ก็เดินไปตามในแนวนี้ตาออํารานี้เลยจะไยหลังก็แล้วกันมันจะมีตะกีร้ร้อยกันกี่ร้อยกายพันกายก็ไปเถอะกายในกายเวทนาในาเวทนาจิตในจิตทําในธรรมก็ไปอย่างนี้แหละไม่ลายคลยื่อนทีเดียวแต่ว่าที่จะเข้าไปรูปนี้นะ,สะแสดงไว้บานแล้วสแ,ดววแวสแดงไว้เมื่อวันมรณะแล้วแสดงไว้แล้วอันนแตเอกายนามะมโนโนวันนี้สแสดงยังค้างอยู่กายในกายยังไม่อธิบายให้กว้าง วันนีจ้จะมีใบให้กว้างไปว่าได้ความยอย่างนี้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทําในธรรมอย่างนี้แหละนี่เป็นกายที่สามกายที่สี่กายที่ตะฝันอีกฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่เป็นสามชั้นสามฝันแล้วแบบเดียวกันพอเห็นกายไปเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมแบบเดียวกันแบบเดียวกันนั่นแหละแล้วกายที่ละเอียดนั่นละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่ฝันสี่ชั้นกลับไป ก็เห็นกายเวทนาจิตธรรมอีกก็มีความเพียรไว้อีกอย่าเผลอไม่ได้เนาะเพียรไว้มีสติไว้เสมอไม่เผลอเพียรไว้มีสติไว้เสมอนำมาพิจาโทมนัสในโลกเสียยอย่าเอายอย่าให้กว่าอย่าให้ความดีใจเสียใจแลกพอาไปได้เนาะถตความดีใจเสียใจแลกผอาไปได้แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเลิกฝันและต้องตื่นนะต้องกลับมาแล้วฝันไม่ได้ซะแล้วความดีใจแลกผ่าไปแล้วพออย่างไรล่ะแลกพ่านไปรูซึ่งรักกำลังฝันฝันอยู่นั่นแหละ ความดีใจใจเป็นอย่างนั้นใ้เป็นอย่างนี้ก็ไปแต่งแล้วเสียใจนะก็ไม่ได้สมเจตนากับเสียใจน่ะพอดีใจเสียใจแหวบมันก็ฝุ่นมัวทีเดียวเดี๋ยวก็ต้องถอยออกต้องฝันไม่ได้ต้องเลิกฝันกันเพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่ร้ายนะไม่ใช่ร้ายแต่เมื่อเวลาปฏิบัติธรรมะเห็นธรรมะอย่างนี้นะถึงเวลาเราดีๆอยู่ความดีใจเสียใจนี่ปีอกท้อใจนะกินยาตายผูกคอตายโดนน้ำตายเยดีใจเสียใจนี่แหละมันเต็มมันเต็มผีเต็มส่วนนั่นเหมครับ มังครับอย่างนี้เจอความดีใจเสียใจนี่เป็นมารร้ายทีเดียวถ้าว่าใครใท้เข้าไปอยู่ในใจบ่อยๆแล้วก็หน้าดำกล้ามเรียดสิตัวกายไม่สมัยไม่สดชื่นสิไม่สาวหมอไม่ผ่องใสหรอกเพราะอะไรมันมันดีใจเสียใจมันมันัคับใจมันเดือดร้อนมันน้าดำกล้ามเรียดทีเดียวระวังค้อนไม่อ้วนทตเนี่ยผอมผอมเปลวทีเดียวไอ้มันเอาความดีใจเสียใจหมกปัสุาวนไม่ปล่อยมันออกไปเอาแบบทำใจเห้สบายเห็ชื่นมืน ไอ้เย่องอกเร่งใจสบายใจจะมีจะจะมั่งมีดีจนอะไรก็ช่ังทําใจเบืกอปานไว้ทําใจสบายไว้ร่างกายมันก็ชุ่มชื่นสบายนี่อดีใจเสียใจมันฆ่ากายมนุษย์กันนี่กายมนุษย์ละเอียกเอาฆ่ากายทิพย์ก็ฆ่ากายทิพย์ละเอียกก็ฆ่าฆ่าทั้งนั้นทุกกายดีใจเสียใจคอยระวังไว้อันนี้ได้สอนนักมันนาความดีใจและเสียใจไม่โลกเสีนไ่นะดีใจเสียใจในโลกเลยนะดีใจเสียใจในอัตภาพร่างกายโลกนั่นคือขันต์ัขันต์ห้า ขันธ์าอันนี้แหละร่างกายอันนี้แหละเป็นตัวโลกท้งคันล่ะเขาเรียกว่าสันโลกโอกาสสโลกขัน์โลกสันโลกโอกาสสโลกว่างๆทีว่างๆนี่ทีว่างๆหลาดินนัำไปลงเป็นยากาดนี่เขาเรียกว่าโอกาสสโลกขันท์โลกที่มันรวมเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกันเยียงขันธ์โลกสัตว์โลกไอ้ที่อาศัยขันนั่นเลยไปเกิดมาเกิดไอ้ที่ไอ้ที่เป็นกายกายเข้าไปในอะไรนี่เป็นสันโลกเท่านั้นเป็นกายไปในเป็นจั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 นเข้าไปสัตว์โลกขันโลกสันโลกเป็นช่นนีเข้าไปสันโลกทางนั่น เมื่อเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมของาอกายมนุษย์ละเอียดแล้วกายมนุษย์ละเอียดนั่นหละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นข้อที่สี่ออกไปอีกกายเป็นกายที่ห้ากายรูปปรกมกายรูปปรองก็มีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกันปรากฏดังกล่าวแล้วไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเวลาจะเวลาจะไม่พอยนย่อพอควรแก่การเวลากายรูปปรกมนั่นแหละฝันในฝันเขไปได้อีกเหมือนกัน เอาไปอีกกายเป็นกายรูปพรหมละเอียดกายเวทนาจิตธรรมอีกแบบเดียวกันกายรูปพรหมละเอียดแหละฝันไปอีกได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกกายเรียกว่ากายอรูปพรหมมีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันกายอรูปพรหมและฝันเอาไปอีกได้เหมือนกันเอาไปอีกกายเรียกว่ากายอารมณละเอียดมีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันกายอรูปพรหมนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกกายเรียกว่ากายธรรมทายถามก็ ทันี้ประกอบด้วยมีรูปเวทนามีรูปเวทนามีมีกายเวทนาจิตทำเหมือนกันกายก็คือธรรมกายเวทนาก็เวทนาของธรรมกายนั้นจิตก็จิตของธรรมกายนั้นทำก็ประทำของธรรมกายนั้นขยายส่วนน้ะลวงใหญ่เพราะฐเส้นทังกลางรรมะตัดธรรมกายทำติดาเป็นธรรมกายนั่นนั่นโดนทำเป็นธรรมกายธรรมะตัดธรรมกายธรรมกายนั่นแหละปันได้อีกเหมือนกันเอาอก,ก,ากา็อีกายเรื่องกายทำและอี ใหญ่ออกไปสนาตักติดวาสุติวาเกิดดาวประตูใสนากออกไปมีกายเวทนาจิตทำเหมือนกันทำกายละเอียดละปฝันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายมีกายเป็นโซดาเป็นกายเป็นโซดาหนาตักหวาุนวาเกิดดาวประตูใสหนักขึ้นไปกายเป็นโซดานั่นแหละประกอบถ้าทาถทุกส่วนข้าออกไปอีกกายแบบฝันนั่นแหละออกไปอีกกายเป็นกายเป็นโดาละเอียดหน้ตัดสิบห้าวาสุติวามีกายเวทนาจิตทำเหมือนกัน ธรรมกายละเอียดของพระสกีของพระโสดานั่นแหละปันออกไปอีกเหมือนกันเอาไปอีกกายเจาะกายพระสกิทาคาณสักติยิณตักติปาสงสีมาเกิดดำตุนเสนาขึ้นไปมีกายเวทนาจิตทรรแบบเดียวกันมีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตใธรรมนิธรรมแบบเดียวกันกายทรรละเอียดงกายทธรรมสกิทาคาละเอียดลปันได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกายเป็นกายพระอนาคาณตักติพาวาสงสีพาวา ธรรมกายพระอนาคาฝันได้อีกเหมือนกันอไปกายเรียกว่ากายพระอนาคาละเอียดนต่ย่ส Connie ิบวาตรงนี้สิบว่าธรรมกายพระละเอียดธรรมกายละเอียดนั่นแหละฝันไปได้อีกเหมือนกันเอาไปกายเรียกว่ากายพระรหัสลนต่ยิสิบวาตรงนี้สิบสี่สิบวากนยงตรงไซน์หนักขึ้นไปธรรมกายพระรหัสนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันเอาไปกายเรียกว่ากายพระรหัสละเอียดใหญ่หนักขึ้นไปมีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันฝันออกไปอย่างนี้แหละมีกายพระรหัสพระรหัสละเอียดมีกายพระรหัพรสมีกาย นับประสบขายไม่ทั่วหันมาเป็ปอย่างนี้แหละหมดกายพระรหัสมีกายพุทธเจ้าอีกก็ได้กายในกาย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 กันนกายเป็นอย่างนี้แหละปู้เทศน์นี่ได้ได้ทําวิชานี้ยี่สิบสามปีออกพรรษาวันออกพรรษา,านี่ก็สามเดือนเต็มแล้วยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยไม่ได้ถอยกลับเลยยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยยังไม่ถึงที่สุด ไปตูนถามพระพุทธเจ้าของเต่าคนแก่ที่เขานิโรธเขานิพพานนิพพานไปแล้วปล่อไปหากายละเอียดนี่นะไปถึงัางแล้วยังายังไม่มีใครรู้เลยว่าการไปถึงหรือไม่เป็นมีใครไปถึงเข้าละสี่คนี้นี่ศาสนาตัวจริงของกายมนุษย์เป็นอย่างนี้เมื่อเป็นพระอรหันต์ขึ้นก็ต้องไปตรวจของตัวเอานิพพานแล้วต้องไปตรวจของตัวเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าไนแล้วเอานิพพาก็ต้องไปตรวจกายของตัวอย่างนี้เลยปฏิสูจน์ที่ไหนต้องไปก็ต้องไปที่สุดห้ดาไปเบาที่สุดไทรดา มีความจริงเป็นอย่างนี้เม่รู้จักความจริงอย่างนี้แล้วแล้วก็อย่าไหลเลอ้ออย่าเลอะเธอะี่อื่นไม่ใช่ของตัวให้เอาใจจดจี้อย่าในของตัวหรือจะถอยกลับใครก็ไปถึงกายที่สุดให้ด่ากายที่สุดของตัวอยู่ทิ่นน่ะเมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้นะักนี้ตัวกักษาตัวได้ไม่มีใครมาเป็นอิสระไม่มีใครมาบังคับบัญชาพออย่างนั้ทถาไมยังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้วเราก็ยอมหมายเลยเขาจะต้องบังคับบัญชาแค่ท่าเดียวเท่านั้น เขาจะต้องเป็นบบาเป็นทาสุเขาเวลานี่พยายามาอก็บังคับให้เป็นบบาวเป็นทาสให้ทําอะไรทําได้ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ข่าให้ฟันกันได้บังคับได้อย่างนี้นะให้เป็นบบาวเป็นทาสุเขาให้เลวตามตาชาให้เป็นคนจนอนาถาติดขัดทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องกิงเรื่องใช้ไม่ขัดเรื่องกิ่งเรื่องใช้ขัดตกบุบร่องเรื่องกิ่งเรื่องใช้มากมีมุมมองไส่ใช้เรือยก็มีทําได้ ครก็ทําได้บังครับได้มาเป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่เป็นอิสระในตัวเพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัวนี่มนุษย์โง่ขนาดนี้เห็นไหมนะไม่ใช่มนุษย์โง่เท่านั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่ากัไปยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกันเอาใครไปยังไม่ถึงถึงที่สุดก็ยังไม่ฉลาดเต็มที่ต่อเมือใดไปถึงที่สุดกายของตัวไม่มีสุดต่อไปนั้นนั่นฉลาดเต็มที่แน่ตัวของตัวเองพื้นที่พื้นกับตัวเองได้แน่ นี่เป็นข้อสาคัญอย่างนี้นะนี่เจอพุทธศาสนานี่เป้าหมายใจดําอย่าไปทําแง่อื่นอย่าไปหลงเล่ออย่าไปหลงเลอะไหลเล่อเอ้าถามว่ามีครอบครัวแล้วแล้วได้อะไรบ้างเป็นโลกคนหนึ่งแล้วได้เอามาทําไมล่ะเอามาเลี้ยงได็สิบคนเอา้าเอาไปเลี้ยงก็ยังไงก็เลี้ยงไปผลโอกแล้วมันได้สิบคนนะนะเอ้าได้ห้า,า,สา,าสิบคนเอ้าเอาเด็กคนนี้ลบกเป,ปะปะละสิเอ้าอยากได้ลลกยังไงล่ะไม่จริงเหลวโกงตัวเอง ปรองตัวเองมาให้เลอะเลือนทำไมไม่เข้าไปพ้นกายของตัวให้ติดเต็มที่สุดไม่ตรัวตัวที่สุดเป็นมนุษย์กับพระสังทีเพราะเชื่อที่เ,ลเหลวเลวไหลเหล่านี้แหละตาให้เลอะเลือนจะครองเรือนไปสักทีร้อยปีก็ครองไปเถิดงานเรื่องของคนอื่นเขาทางนานเรื่องเขาพยายามานทางนานไมันจะเรื่องของตัวมันจะงานของตัวไปทํางานให้พยายมานเขาทางวันทั้งคืนเข้าเรื่องอะไรไม่ได้เพราะอะไรละ่ะเพราะไม่รู้อินโหอิเน เกิดมาพบยังไงก็ไปอย่างนั้นแหละเพราะไม่ได้ฟังธรรมพุทธเจ้าพระอรหันต์ไม่ได้ฝึกใจทาในธรรมพุทธเจ้าพระอรหันต์ไม่ได้ฟังธรรมของสัพพรต์ไม่ได้ฝึกผลใจของสัพพรต์ความเห็นก็ผีรุเดเล่วไหลไปดังนี้พอรู้จักหลักอันนี้แล้วนี่แหละเป็นความจริงทางพุทธศาสนาตัวจริงทีเดียวนี่เป็นข้อที่รึกซึ้้นอ้หนึ่งไม่ได้ใจว่าต่อแต่นี้ไปเราจะต้องเข้าถึงที่สุดเข้าไปในกายที่สุดเท่าไหลได้เป็นกายออกไป มาเป็นไกลๆเข้าไปแล,ปแล้วท่าว่าทาเป็นแล้วมาเ,เดินเนทานน e side, ทงนี้นะเดินในไส้ทางนั้นเดินในไส้ทางนั้นใส่เห็นใส่จำใส่คิดใส่รู้ในกําเนิดของดวงธรรมที่ทาให้เป็นสุญญาสุลีเท้าชุดชันตน่ำล<ๆ>งพื้นเดินไส้ side, <ๆ>ทางนั้นเดินไส้ไม่นจะเดินท่าอื่นเดินในเดินในลารวงปสมมรกคมรรคจิตมากกปัญญาเดินเดินเดินไปนการเดินไปกลางโดติสสมาธิปัญญาวิมุติวิญยาถตนถัตนะนั่นเป็น<ๆ>ทางเดินของพุทธเจ้าพระหัสน์เดินไปในไส้ ไม่ใช่เดินไม่ได้ไสเพียงเท่านั้นในกลางว่างของดวงของดวงธรรมานุสตนาฐานดวงศีลสมาธิปัญใหญ่หมดมีอะไรตนว่างเลยว่างเข้าไปเห็นว่างเห็นดาเห็นดาเห็นรับเห็นหายเห็นศูนย์เหตุสิ้นเชื่อมันจะเสร็จเราเรียกเป็อยู่ประสาทวัชรไอ้แก๊กรถนักเข้าไปเหตุสูตรในแก๊เหตุสูตเหียนมอร์ในแก๊สรถนักเข้าไปอีกไม่มีถอยกลับหน้าผสมขยี้ไม่ทวนหน้าไม่ได้ยุบมีไม่ทวนไม่มีถอยกลับกันเดินเข้าไปอย่างนี่นะพระพุทธเจ้าพระรหัตไม่จะเดินโดนเหลวไหลนะ ที่เรากราบเราไหว้เรานับถือนะ่ะท่านวิเศษวิโสอย่างนี้นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้ๆนี่เราเป็นที่พึ่งของจักโลกแท้ๆท่านเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจรึงเอาเป็นตำรับตำราได้เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอย่าเข้าใจ่าได้ฟังง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นพิสุทธิ์้ํมาเนนอุบาสกอุบาสิกาหนะ่ะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือไม่เคยได้ฟังได้ฟังจําเอาไว้ทําให้เป็นเหมือนอย่างแสดงนี้ทุกสิ่งทุกประการ ไปเสียทีที่เกิดมาปเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่จะชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระพระบาลีลีความเป็นสยามภาษาตามมัตยาตบายป่อสมควรในเวลาเอเตนสัตยจวัดเชนจะได้อำนาจความสาทิ่จะอ่างรรมปฏิบัติตั้งแต่ตนจนวนาสารนี้สตาโสธีพระวันตุเตข้อความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีในสันทังลายบรรดามาสมโมซ้อนในสถานที่นี้ทุกปาะ อาจมภาพที่แจงสแสดงมาพอส่ควรในเวลาสมติประจุติทันมิกระท้าโดยอาจแนิยมความเพียงส่งนี้เอวังภาพีนประการะแนี้น้ตามยังกราบพิการังพนามมาเถอะ วิชาคือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวาที่แสนลำคาวิชาปราบมา